อ
แล้วพอได้เราได้คุยกันได้ซักประวัติถึงวิถีชีวิตแล้วเนี่ย
ืม
เขากินอาหารที่ค่อนข้างดีนะครับกินอาหารสุขภาพเลย มื้อเช้าก็ทานเป็นโยเกิร์ตแล้วก็มี
อืม
ผักมีเต้าหู้ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นิดหน่อยนะครับ
ครับผม
แล้วตอนบ่ายๆก็เป็นปลา เป็นผักจิ้มเออเขาก็เขาก็กินดีนะกินอาหารสามมื้อนะครับ แต่ สิ่งที่เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่เขา ไม่รู้เลยว่าตัวนี้แหละที่ทำให้อ้วนก็คือการที่กินผลไม้ คือเขาเวลาไป
อ๋อ
ตลาดที่ขายส่งที่ที่หนึ่งเนี่ยไปเหมามาทีละลัง
อือฮึ อือฮึ
ไปเหมามาทีละลังแล้วก็แบ่งกับ น้าอ่ะเอาไปคนละครึ่ง เสร็จแล้วก็แช่ตู้ไว้
อืม
บ้านเขาเนี่ยมีตู้อยู่สามตู้ฮะ
ครับ อยู่กันกี่คนครับเนี่ยสามตู้
มีตู้ ประมาณว่าอาหารที่ยัดไว้ในตู้เย็นเนี่ยกินได้เดือนหนึ่งโดยที่ไม่ออกจากบ้าน
โอ้โห
มาเป็นผลโค วิดด้วย ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราถูกล็อกดาวน์
เออ
เราก็ซื้ออาหารมายัดใส่ตู้เย็นไว้
อืม
คราวเนี้ยคุณเอ็กซ์ก็ลองคิดดูว่าถ้าเรามีอาหารอยู่ในตู้เย็นเราเปิดปั๊บหยิบไหมครับ
โอ้โหอยู่ใกล้มือไม่พลาด
หยิบ อยู่อยู่ใกล้มือยังไงก็หยิบ
เออ
แล้วก็ผลไม้เนี่ย นะครับเอ่อเขากิน มะยงชิดครั้งละสองกิโล
โห สองโลเลยเหรอ
กินมะยงชิด ครั้งละ ครั้งละสองสองกิโล
เขาเอากระเพาะเดี๋ยวนะ
หรือไม่ที่จะ องุ่นได้ตลอดทั้งวันหยิบใส่ปากเรื่อยๆ
เออ
อืมถ้าทั้งที่เขากิน
ก็คือเดินผ่านตู้เย็นปุ๊บ
ดี
อืม
นะเปิดตู้เย็นก็หยิบกินเปิดตู้เย็นก็หยิบกินนี่แหละครับพฤติกรรมหนึ่งที่ทำให้คนอ้วนโดยที่
อืม เออ
ไม่ทราบสาเหตุตัวว่าตัวเองอ้วนมาจากอะไร
ทั้งทั้งที่อาหารอื่นๆน่ะที่เขาเล่ามาเนี่ยเขาถือว่าเขาดูแลสุขภาพดีเลยนะ แต่มาพลาดตรง
ใช่ครับ
ไอ้ของจุกจิก
เอาว่าถึงปริมาณผลไม้
อืมโอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ
โอ้มาพลาดตรงปริมาณผลไม้แล้วก็ อาหารแช่แข็งที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ บางครั้งช่วงค่ำๆดึกๆเนี่ยเขาก็เปิดตู้เย็นมาก็กิน
อืม
ก็เลยทำให้จากที่แบบว่าเมื่อก่อน
อืม
หุ่นดีกว่านี้น้ำหนักน้อยกว่านี้ตอนนี้ก็เลยอ้วนขึ้นมาเขาก็เลยมาปรึกษา ทั้งที่
อืม
ลดน้ำหนักทุกอย่างแต่อีกอย่างหนึ่งที่เขายังไม่ค่อยได้ทำนะครับก็คือการออกกำลังกาย
ครับ